กลับมาติดตามนะครับการให้กำลังใจแรงงานไทยในประเทศอิสราเอลกันบ้างนะครับโดยล่าสุดทางด้านของนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับได้มีการลงพื้นที่นะครับเพื่อที่จะให้กำลังใจครอบครัวแรงงานไทยชาวสุราษฎร์ธานีในอิสราเอลครับ นางดาเรศจิตรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับพร้อมด้วยจัดหางานจังหวัดสุราษฎร์ธานีแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีหน่วยงานฝ่ายปกครองในพื้นที่ผู้นำท้องถิ่นได้ร่วมกันให้กำลังใจครอบครัวแรงงานไทยชาวสุราษฎร์ธานีในประเทศอิสราเอลครับโดยบ้านหลังแรกครับที่ได้ลงพื้นที่ไปก็คือบ้านเลขที่ 10 หมู่ที่ 1 ตำบลพ่วงพรม คอน อำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับซึ่งก็เป็นบ้านของนายสมปองช่วยศรีนวลอายุ 75 ปีครับเป็นบิดาของนายนพคุณช่วยศรีนวลอายุ 27 ปีแรงงานไทยที่รับจ้างเก็บผลไม้ที่ประเทศอิสราเอลครับโดยโอกาสนี้นะครับทางด้านของนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้มีการพูดคุยให้กำลังใจบิดาของแรงงานไทยแล้วก็ได้ติดต่อไปยังคุณนพคุณนะครับก็เพื่อที่จะวิดีโอพูดคุยให้กำลังใจสอบถามความเป็นอยู่สอบถามนะครับว่าต้องการช่วยเหลือเรื่องใดบ้างครับจากการสอบถามในวันที่เกิดเหตุก็เป็นวันหยุดนะครับไม่ได้ไปทำงานซึ่งก็พักอยู่ในระยะเพียง3 กิโลเมตรนะครับ ทำให้ได้ยินเสียงปืนนะครับเสียงการต่อสู้เนี่ยชัดมากนะครับคุณนพคุณก็เล่ามาอย่างนั้นจากนั้นนายจ้างก็ได้มีการอพยพแรงงานทั้งหมดนะครับมาในที่ปลอดภัยนะครับในทางตอนใต้ของอิสราเอลนะครับห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ300 กิโลเมตรขณะที่ทางด้านของนายนพคุณนะครับก็อยู่ในที่พักนะครับมีการจัดเตรียมนะครับเรื่องของความปลอดภัยนะครับไม่มีปัญหาใดๆนะครับต้องการให้ช่วยเหลือเรื่องของอาหารการกินนะครับเรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภครวมไปถึงต้องการที่จะเดินทางกลับประเทศไทยครับซึ่งอาจจะต้องรอตามลำดับที่รัฐบาลได้จัดเอาไว้ให้นะครับโดยทางด้านของนายนพคุณเองเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกับบิดานะครับว่าบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับมีความปลอดภัยดีแล้วก็ฝากความคิดถึงนะครับของคนในครอบครัวด้วยโดยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้มีการมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับเป็นขวัญและก็กำลังใจให้กับครอบครัวด้วยครับ
จากนั้นนะคะในช่วงบ่ายก็มีการลงพื้นที่ไปยังบ้านเลขที่ 7 ค่ะหมู่ที่ 6 ตำบลเขานิพันธ์อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นบ้านของนายจิรวัฒน์สมพักอายุ 25 ปีแรงงานไทยในอิสราเอลค่ะพบกับนายจรวยสมพักนะคะอายุ 48 ปีเป็นบิดาแล้วก็นางสาวจุรีรัตน์มาลาเวศอายุ 45 ปีค่ะเป็นมารดาโดยครอบครัวก็ได้บอกนะคะว่าลูกชายได้ไปทำงานรับจ้างเก็บมะเขือเทศที่อิสราเอลค่ะทำงานอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 10 กิโลเมตรนะคะหลังจากที่เกิดเหตุนายจ้างก็มีการอพยพแรงงานมาพักพิงไว้ชั่วคราวแล้วก็ได้ลงทะเบียนเพื่อที่จะกลับประเทศไทยแล้วค่ะซึ่งนายจิรวัฒน์ก็มีการเดินทางมากับเครื่องบินเที่ยวบินที่ออกมาจากอิสราเอลเวลาประมาณ 12 นาฬิกาของวันที่ 16 ตุลาคมวันนี้และคาดว่าจะถึงกรุงเทพมหานครในคืนนี้นะคะโดยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็มีการมอบสิ่งของเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับครอบครัวรวมไปถึงได้กล่าวความห่วงใยนะคะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มีการส่งต่อไปยังครอบครัวของแรงงานไทยที่เป็น ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่อยู่ในอิสราเอลด้วย ด้านของนางสาวอารีการทิโรนะคะแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็กล่าวค่ะว่าสถานการณ์แรงงานไทยชาวสุราษฎร์ธานีในอิสราเอลก็มีความปลอดภัยครบทั้ง 7 คน บางส่วนยังไม่มีความประสงค์ที่จะกลับมาประเทศไทยนะคะ เนื่องจากว่าอยู่ในพื้นที่ทางตอนเหนือของอิสราเอลไม่ได้รับผลกระทบ และผู้ที่จะประสงค์เดินทางกลับมานะคะ ก็มีการดำเนินการตามขั้นตอนค่ะ หากเดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วก็จะมีการลงพื้นที่ไปติดตามอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เราก็อยากมาให้กำลังใจกับ คุณพ่อคุณแม่ของน้องซึ่งอยู่ที่เวียงสะนี้นะคะว่าประเทศไทยของเราชาวสุราษฎร์ธานีของเราเป็นห่วงเป็นใยนะคะวันนี้ก็ได้นำของมามอบให้กำลังใจน้องไม่ว่าจะเป็นถุงยางชีพเงินเล็กน้อยเครื่องดื่มน้ำดื่มต่างๆนะคะ
แรงงานไทยที่ไปทำงานในประเทศอิสราเอลนะคะในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยมีทั้งหมด7คนนะคะ แล้วก็จากที่เราได้ติดตามเนี่ย3คนนะคะ3ท่านในอำเภอ เวียงสะอำเภอเคียนซาแล้วก็อำเภอ ท่าฉางนะคะก็ปรากฏว่า3คนเนี่ยนะคะก็ตอนนี้แจ้งความประสงค์เดินทางกลับมาแล้วนะคะแล้วแต่ว่าในอีก4คน ทำงานอยู่ในเขตตอนเหนือแล้วก็จากการประสานงานเบื้องต้นเนี่ย ยังประสงค์ที่จะทำงานต่อและก็มีความปลอดภัยดีค่ะคนที่เดินทางกลับมาเนี่ยเราก็จะมีเงินกองทุนจากคนหางานที่ไปทำงานต่างประเทศเนี่ยเบื้องต้นได้รับก่อน 10,000 บาท 15,000 บาทนะคะแล้วก็จากนั้นก็จะเตรียมในเรื่องของอาชีพในช่วงที่รอสถานการณ์ให้สงบแล้วก็ช่วงระหว่างรอนะคะก็จะได้รับการ เตรียมในเรื่องของอาชีพหรือถ้าเขาประสงค์จะฝึกอาชีพก็ในส่วนของกระทรวงแรงงานก็จะมีกรมการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน 11 สุราษฎร์ธานีแล้วก็กรมการจัดหางานจะได้เตรียมในเรื่องนี้ค่ะ